น้ำแข็งและไฟมันแตกต่างกันมาก สิ่งที่แตกต่างกันดึงดูดกัน ดูการผจญภัยของพวกเขาได้ในลาลิลู มาเริ่มด้วยตุ๊กตาชื่อว่าโคดี้กัน โอ้ไม่นะ ผมแสนสวยของฉันหายไปไหน มาใช้ริบบิ้นซาตินแก้มันกัน ตัดริบบิ้นซาตินเป็นชิ้นๆ ใช้เส้นด้ายทำผม คลุมศีรษะด้วยผม มันดูดีกว่าเยอะเลย ฉันได้ตัดผมและทำผมมา ฉันขอแนะนำร้านเสริมสวยสำหรับน้ำแข็งนี้ให้เพื่อนฉันทุกคนเลย ฉันต้องอัปเกรดลุคของฉันแล้ว ทำชุดกระโปรงจากลูกโป่ง ตัดสายรัด เธอจะได้สวมชุดด้วยสายคาดบนไหล่ได้ มาใช้สไตโรโฟมกัน บี้เป็นชิ้นๆ เป็นเกล็ดหิมะ ทีนี้เราก็สามารถเล่นกับก้อนหิมะได้แล้ว ดูสิ ฉันทำภูตหิมะได้แล้ว ตกแต่งชุดเดรสด้วยลูกบอลสไตโรโฟม ทากาวของเอลเมอร์ไป และโปรยด้วยกากเพชร ทีนี้มันก็จะเปล่งประกายเหมือนหิมะแรกแล้ว พอโคดี้อบผิวแทนแล้ว หน้าของเธอก็กลายเป็นจุดด่างสีน้ำเงิน แทนที่จะเป็นรอยกระ ตกแต่งหน้าผากด้วยพลอยปลอม หรือ แค่มองที่โคดี้ ฉันก็รู้สึกหนาวแล้ว น้ำแข็งเป็นเอกลักษณ์ของเธอจริงๆ ไฟรี่ชอบทำสิ่งที่แตกต่างไปโดยสิ้นเชิง เธอรักสีแดงมาก ฉันไม่สงสัยเลยว่าเธอคงจะย้อมผมให้มันเข้ากัน รากผมมันต้องสดใสกว่า และตรงปลายเป็นสีอ่อนกว่า ใช้สเปรย์ผมทำทรงผมเป็นทรงไฟ โปรยกากเพชรลงบนผม ทาอายแชโดว์สีแดงและสีทอง มาทำชุดกระโปรงสำหรับไฟรี่กัน เอาชิ้นส่วนผ้ามา เย็บมันเข้าด้านหลัง ทีนี้พวกเราก็พลิกด้านในออกด้านนอก และพวกเราก็สวมมันได้แล้ว มันเข้ากันพอดีเลย เติมเครื่องประดับสีทอง สร้อยคอ และต่างหูยาวคู่หนึ่ง ทำผ่ากระโปรง มันดูเก๋มาก ตกแต่งด้านล่างชุดกระโปรงด้วยลายไฟ ไฟรี่รักที่จะเป็นจุดรวมความสนใจของทุกคน เสียงแสนวิเศษของเธอช่วยให้เธอกลายเป็นนักร้องชื่อดังระดับโลก และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อพวกเขาพูดว่าเธอจะทำให้คนดูลุกเป็นไฟ และพวกเขาก็ไม่ได้พูดเล่นเลย หลังจากการแสดง ไฟรี่ตัดสินใจเปลี่ยนลุคบน stage ของเธอให้ดูสบายๆ ยืดผมไฟลุกแบบนี้เป็นความท้าทายจริงๆเลย พวกเราต้องเอาสเปรย์ผมออก เป่าผมแห้ง และเพิ่มความหนาของผม ช่างทำผมทำได้ยอดเยี่ยมมาก มาทำแว่นตาจากแฟ้มใสสีแดงและสีเหลืองกัน ติดชิ้นส่วนพลาสติกเข้าด้วยกัน ติดเลนส์รูปไฟออกมา สร้างโครงจากเส้นลวด ตัดชิ้นส่วนสำหรับดั้งจมูก และขาแว่นจากชิ้นส่วนลวดโค้ง พวกเราทำเครื่องประดับล้ำสมัยได้แล้ว ใช่แล้ว มีแต่คนชมฉันตลอดเวลา คนนี้คือแฟนอีกคนที่อยากรู้ว่าฉันซื้อแว่นตาฉันมาจากไหน แต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องขออนุญาตก่อนจะแตะขาฉัน ไม่อย่างนั้นเธอจะโดนเผาได้ เข้าใจแล้ว ได้เวลาฉันไปแล้ว โคดี้มีแฟนล่ะ แต่เขาพร้อมสำหรับความสามารถพิเศษของเธอหรือยัง บิลเอาดอกไม้มาให้เธอ โอ้ มันเป็นสีที่ฉันชอบล่ะ เธอรู้ได้ยังไง โคดี้จูบน้ำแข็งเย็นใส่เขา เธอรู้สึกอ่อนไหวมากจนพายุหิมะก่อตัวขึ้นมา หรือมันหนาวขึ้นนะ อุ๊ปส์ หัวของบิลกลายเป็นน้ำแข็งไปแล้ว ช่วยด้วย โอ้ ดูเหมือนฉันจะทำเกินไปนะ ฉันจะช่วยเธอเอง ประหลาดจังเลย น้ำแข็งไม่ยอมแตกออก ฉันรู้คนที่จะช่วยพวกเราได้แล้ว ไฟรี่ เธอช่วยละลายแฟนฉันออกมาจากน้ำแข็งนี่หน่อยได้ไหม ฉันจะเรียกไฟมาให้ นี่เลย เขาไม่เป็นอะไรแล้วล่ะ น้ำแข็งละลายแล้ว ฮ่าฮ่า เพื่อนสาว ดูเหมือนเขาจะเลิกกับเธอหลังจากงานนี้นะ ฉันจะไปเดินเล่นหน่อย ถ้าเธอต้องการฉันก็โทรมาแล้วกัน ขอโทษนะ นี่ชาของเธอเหรอ ฉันคิดว่าไฟรี่สั่งมันมาล่ะ พนักงานเสิร์ฟเทเครื่องดื่มให้ ร้อนเกินไปแล้ว ฉันต้องทำให้มันเย็นลง ทีนี้มันก็เป็นชาเย็นแล้ว แต่ฉันต้องดื่มมันตอนนี้เลยเหรอ เธอช่วยทำอะไรบางอย่างกับชาฉันได้ไหม เธอไม่ได้เห็นแบบนี้ทุกวันนะ มาลองกันเถอะ และนี่ก็น้ำแข็งเพิ่มสำหรับเธอ ไฟขนาดใหญ่ลุกขึ้นมา มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ ภูเขาไฟปะทุงั้นเหรอ แค่ไฟรีผ่อนคลายที่สปาเท่านั้นเอง มีอะไรที่ดีไปกว่าการนวดด้วยหินร้อนอีกนะ และโคดี้ก็ไปนวดด้วยน้ำแข็ง ทุกๆคนมีวิธีต่างกันในการผ่อนคลาย สาวๆไปออกกำลังโยคะตอนเช้า ไฟรี่ฝึกหนักมาก จนกระทั่งควันไฟปะทุมาจากตัวเธอ โอ้ไม่นะ มีควันเต็มไปหมดเลย แล้วนี่พวกเราออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์นี่นะฮัชิว ก็ได้ ฉันทำเองก็แล้วกัน เธอควรรู้นะว่าฉันอารมณ์ร้อนแค่ไหน เปลี่ยนชามน้ำสุนัขให้กลายเป็นแอ่งอาบน้ำสำหรับโคดี้ พวกเราต้องเสริมก๊อกน้ำ ติดเครื่องประดับเข้ากับลูกปัด ทำก๊อกน้ำร้อน และเย็นด้วยลูกปัด ทาน้ำยาอะคริลิกด้านข้าง และโปรยด้วยกากเพชร การอาบน้ำของเราทำให้เราทั้งผ่อนคลายและสดชื่น ใช่แล้ว มันมีก้อนน้ำแข็งด้วย บดน้ำแข็งเป็นชิ้นๆ แล้วเทใส่ข้างใน มาดูกันว่าโคดี้จะชอบมันไหม ในห้องน้ำมันหนาวมากเลยล่ะ แต่โคดี้รักมันเลย ฉันชอบอาบน้ำมาก แต่ขออุณหภูมิให้เกิน0เถอะนะ มาแปลงร่างกล่องพลาสติกนี่เป็นกาต้มน้ำกัน ใช้กระดาษลูกฟูกสีเงิน คลุมด้านข้างกาน้ำ ใช้ลวดทำเป็นที่จับ และปล่อยกาต้มน้ำให้ร้อนขึ้น มาเช็คน้ำกันเถอะ เดือดจัดเลย แบบที่ฉันชอบพอดี ฉันรู้สึกผ่อนคลายแล้ว เดรกรักป๊อปคอร์นมาก เขามีถังป๊อปคอร์นรสชีสเอาไว้ทานระหว่างดูหนังแล้ว โอ้ดูเหมือนป๊อปคอร์นบางอันก็ยังไม่สุกนะ ไฟรี่ ช่วยฉันหน่อยสิ โอเค แต่ฉันขอป๊อปคอร์นเธอครึ่งหนึ่งนะ ถังป๊อปคอร์นเต็มอีกครั้งแล้ว ทีนี้เราก็ดูหนังต่อได้ ใช้กล่องเก่าๆทำเป็นอ่างอาบน้ำสำหรับไฟรี่ คลุมทั่วทุกด้านด้วยกระดาษลายเหมือนก้อนอิฐ ติดอิฐเสริมลงไป เอากิ่งไม้มา มันมีเยอะจังเลย เทมันใส่ในอ่างน้ำ ฉันเบื่อจังเลย ฉันเพิ่งดื่มมิลค์เชค กินเบอร์เกอร์เผ็ด แต่เหมือนยังมีบางอย่างขาดไป ทำไมฉันถึงนอนแผ่บนโซฟา ทั้งๆที่ฉันมีอ่างอาบน้ำร้อนถ่านหินรออยู่เนี่ย ฉันรู้สึกเจ๋งสุดยอด มาทำตู้เย็นจากกล่องตุ๊กตาเคนกัน ร่างโครงร่างบนแผ่นกระดาษแข็ง ตัดชิ้นส่วนออกมา ติดด้านหลัง ด้านข้าง และด้านล่างด้วยกระดาษแข็ง ระบายมันด้วยสีอะคริลิกสีเทา เตรียมภาพพิมพ์ประตูตู้เย็น และอาหาร ติดมันหน้าประตู แยกมันจากส่วนล่าง จากนั้นติดมันเข้ากับอันที่สอง ตกแต่งด้านหลังและประตูด้านข้าง ด้วยภาพพิมพ์รูปอาหาร เติมชั้นกระดาษแข็ง ทำประตูตู้เย็นจากหลอดดูด เติมอาหารลงในชั้นวางของ วันนี้ร้อนจังเลย โคดี้ทนรอไปคลายความร้อนไม่ไหวแล้ว ฉันจะหลบอยู่ในนี้แล้วกัน สดชื่นดี ไฟรี่อยากกินขนมสักหน่อย แต่กลับเจอเซอร์ไพรส์ในตู้เย็นโคดี้ตกใจหมดเลย นี่ไม่ใช่ที่เล่นซ่อนแอบนะ ว้าทีนี้ฉันก็เป็นนางฟ้าพิทักษ์ตู้เย็นแล้ว เด็กสาวคนนี้มาที่คาเฟ่เพื่อทานอาหารกลางวัน เมนูเครื่องดื่มเย็นสำหรับฉัน ส่วนเครื่องดื่มร้อนสำหรับเธอ ไฟรี่สั่งกาแฟอุ่นเหนือกองไฟ และโคดี้สั่งไอซ์ลาเต้ที่มาพร้อมไอศครีม ที่นี่เป็นคาเฟ่ที่ดีนะ พวกเราน่าจะมาที่นี่บ่อยๆ สาวๆ คนไหนที่คุณอยากเป็นเพื่อนด้วยกันนะ คอมเมนต์บอกเราเลย กดไลค์วิดีโอ กดติดตามลาลิลู และกด noti จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเรา